ຮຶບ ໂອ້ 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 ເຮີ້ຍ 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 ດິນ ດິນ ໄວໆ ດິນ ໄປອີກບໍ່? ຮຶບ ເຮີ້ຍ ໂອ້ຍເນາະ ເອົາລູກ ປ້າ ເຕັມກະຕ່າແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ.
ອີ່ມແຮງແລ້ວ
ຕາຕີໃຊ່ໄໝ? ຕາຕີໃຊ່ຫຼານ. ອຶບ ອຶບ ເຮີ້ຍ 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 ໂອ້
ສ່ຽງຢູ່ເນາະ.
ໝາກມ່ວງນີ້ຊື່ກະຕິ
ສ່ຽງອີ່ຫຼີດອກ.
ຍາດງົວ ເອີ ກະທຶກ ເດີລູກ ຕົງໄຫນມີໄຂ່?
ໂອ້ ງັດດ້ວຍ ງັດ ງັດ.
ຖາມປ້າລຸງດູ ປ້າລຸງເຄີຍກິນບໍ່ຍັດໂບກ?
ແມ່ຍັງເຫັນນຳໂທລະສັບ.
ເຫັນນຳໂທລະສັບ ແບບນີ້ບໍ່ ເບິ່ງດູ. ໃຫ້ປ້າລຸງໄງ ໃຫ້ປ້າລຸງ ປ້າລຸງຍັດໂບກນີ້. ຢ່າ ເຮັດໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງດູຫາ ເຮັດໄດ້ຍັດໂບກນະ ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງນຳແດ່.
ໃຊ່ເດ້.
ໃຊ່ ຍັງບໍ່ເຫັນເດ້. ອໍ ຕະ ຍັດໄດ້ ເຮັດໄດ້ບັດນີ້. ມື້ນີ້ເຮົານ້ອຍກໍຢາກກິນວ່າມັນ ຫວານຈຽບ ບອກປ້າລຸງເນາະ.
ຈຽບ
ແຈບບໍ່ໄດ້ໄໝ? ແຈບ ແຈບ ດິນບໍ່ລູກ? ຫວານຈຽບ
ຫວານຈຽບ.
ໄມ່ຊິບອກໄປຊັ້ນ ຄໍຈະມັນຂຶ້ນເອັນ. ໂອ້
ເອັນຄໍ
ເວົ້າດູ ເວົ້າ
ເມື່ອຍມັນຕະຫຼອດເລີຍ.
ເວົ້າກັບໄປກັບມາ ເອີ ເຈັບໄປແຫຼະ ກໍເຈັບໄປແຫຼະພີ່ເອີຍ. ອໍ
ໂອ້ ເກັ່ງ.
ອຸ້ຍ ແບບນັ້ນນະ ປ້າລຸງຢາກກິນນະ. ໂອ້ ຟິນເລີຍ. ໂອ້ຍ
ປ້າ
ຍ່າງ <laughs> ບໍ່ແມ່ນ ຂ້ອຍຫົວຕົວເອງ ຍ່າງມາແຕ່ດົນ ຍ່າງມາເວົ້າແຕ່ດົນ ຂ້ອຍນຶກວ່າຂ້ອຍເປີດກ້ອງໃຫຍ່ໆ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມົວແຕ່ຕື່ນເຕັ້ນໄລ່ງົວ ນຶກວ່າເປີດກ້ອງແຕ່ເຫິງ ແຕ່ເວົ້າຈົນເມື່ອຍ. ເອົ້າ ຄືບໍ່ໄດ້ຈັກນາທີຕົວະ ເມື່ອຍນຳເດ້ວິນເອີຍ. ເຖົ້າໂອ້ເລີຍເປັນໄປລະ. ໂອເຄ ວ້າວ ມີແຕ່ໝາກເດືອງໆແທ້ວິນນີ້ວິນ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ງົວກັບຄົນຍາດກັນ. ເອີ ນີ້ໆໆ ໝາກນີ້ເດືອງໆ ນີ້ຕ່ຳນີ້ດິນ. ຮຶບ ໂອ້ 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 ເຮີ້ຍ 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 ດິນ ດິນ ໄວໆ ດິນ.
ກອບນອກນຸ້ມໃນແຫຼະ ມ່ວງຕົວນີ້ນະ.
ບໍ່
ກອບນອກນຸ້ມໃນ.
ອະໄລວະ ກອບນອກນຸ້ມໃນ ວ່າປັນທຸລຽນແທ້.
ຄວາມແຊບນີ້ລອງຈາກ
ແບບວ່າຫຼັບຕາກິນໃຫ້ມັນເປັນທຸລຽນບໍ່ວິນ?
ຫຼັບຕາກິນເປັນທຸລຽນ ວາສະໜາເຮົາຄືຈະໄດ້ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ຄິດຈະກິນໝາກມ່ວງກໍຫາ ອັນຄິດຈະກິນໝາກທຸລຽນກໍມາສັ່ນໝາກມ່ວງຕິ. ເອົ້າ อุ้ย อุ้ย โอ้ สองคนอ้ายน้องเพิ่น อะลูก ระวังม่วงหล่นใส่หัวเด้อ อู้ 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 เอ้า เด้อบ่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไผมาเฮ้ย เฮ้ย
เอากระต่ายมาลูก
จูงแขนกันอยู่สองคนอ้ายน้องเฮ้ย
เก็บดิ ดึงแขนกันอยู่ดิ
ม่วงสุกป้าลุงเอ้ย โอ้ ได้เต็มกะต่าเลย
กะต่าเลย อู้ สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีป้าลุงะ
สบายดีป้าลุงแน่ เห็นบ่เอ้ยเชอเฮ็ดน่
จ้า สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ญาดกับงัวแหละ
เบิดเลย เบิดเลย
เบิดว่ะ วินว่าเบิด
เบิดบ่วิน
กกใดวินมื้อนี้วิน
กกใดวิน
กกจอ เออ กกจอบัดนี้
เครื่องนะค่ะ เออ กู
เด้อ เอาอีกบ่
แล่นไล่
ฮึบ เฮ้ย
เดี๋ยวช่องนี้ก็
โอ้ยเนาะ เอาลูก อ๋อ เต็มกะต่าเลยป้าลุงเอ้ย
อิ่มแรงแล้ว
ตาตีใช่ไหม ตาตีแท้หลานกันเลย ก็ได้เจ้าสั่นแฮงได้ละ หมากดิบมันสิโดน ผู้ อยู่เทิงผู้เดืองเดือง
เทิงตัวไหน
เทิงปลายนั่นผู้ ผู้ละ ผู้ละ เออ เห็นบ่ล่ะ เออ เอาลูกเฮียเลยลูก เอาไหม มาแม่สิหิ้วมา มันหนักมา เจ้าหิ้วมืออ่ะ น้องวินน่ะ อ๋อ ป้าลุงเลย
พี่บอก พี่บอก พี่บอก
มาจากนาบ้านแล้ว มานาแม่ตุ้ยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาสัตว์หมากม่วง กินกับข้าวแล้วบัดนี้ แล้วแลงนะนี่ มาเบิ่งน้ำนา นาบ่าวจันเพิ่นเน่าได้บ่ เป่งลงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮึบ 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 เฮ้ย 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 โอ้
เสี่ยงอยู่เนาะ
มะม่วงนี่ซื่อกะติ
เสี่ยงเลยเนาะ
หยาดงัวเออกะทึก เลยลูก ตรงไหนมีไข่
ไหนลูก
ใช้ไปเบิ่ง ไข่หยัง เอาพี่วิน วิน เอาพี่ลูก <laughs> มันแล่นเชียร์ตาไปยัง โอ้ย วินเลย ใช่ โอ้ย มันสูงโพด ไปสิปีนผู้ ห่างเฟืองผู้
เอาไปแล้วเมื่อนั้น
หาอีกแล้วไปแล้ว มันถืกฝนแน่นั่นบ่ เก็บไปได้บ่
เพิ่นเน่าเด้
ว้าโต สั่นแป๊บเดียวเต็มกะต่า
แม่บืน
ลงมา
หากไก่ อันไก่ขันออกมาอยู่ใน หากจักสิแม่นไข่อยู่ทางใดบาด เห็นเพิ่นบินลงมา
พอ ไป ไข่มันฝนตกอะ มันหนีแล้ว เนี่ยมีงูจักมันนี่
เฮ้ย
วินไป
น่ะมาคอดอยู่แม่นจักดินน่ะดิน
ข่อยว่าแม่นงูแหละ <laughs> ยังไงแม่ เออ มันเป็นผงเลยเฮ้ย
ที่นะมันเป็นฮังไข่ที่นะ
เบิ่งหาดิ เอาไม้มาดูดิ เอาไม้มาดู แม่สิเคลียร์นั่นน่ะ ไปเอาไม้ไป
มีงูจัก
เออ มีงูแหละ
เขียนเลย
โจดจกออกมานี่ ห่วย เอานำบ่ทันได้นี่
เอ้า เธอเบิ่งคัก
บ่เห็นเฮ้ย บ่เห็นหยัง วินไป
บ่มี ไป ไป โอ้ ทางนี้ก็ย่างอยู่เลยป้าเอ้ย มันเสื่องได้ เบิ่งเด้อแมวเด้อ
ว่าแมวอะไรนี่
เนาะ แมวอะไรนี่
แม่
เฮ้ย
เฮ้ย เบิ่งเด้อเฮ้ย หลานก็เชียร์อยู่วะ ฮึบ ฮึบ
โอ้ นี่จิลิน
หล่นโคบๆลงบาดนี่ เอ้า ใกล้สิเบิดได้นี่พี่น้องเนาะ ม่วงสุกก็ได้ มันแตกดิน แตะ
คักว่า
วินว่าแตะ มันหล่นลงมาเลย อ๋อ
ไป ไปเบิด
ไปวิน จนเต็มกะต่าเลย
เลย ขึ้นบ่ายบัดนี้
ขึ้นบ่ายเข่าเลยบ่
บ่ายเข่าเลย
ยัดโบกเลย
คือมึงมองคอได้ป่ะเอ้ย
มันบ่คักนะ
กินยัดโบก
ยัดโบก เออ อยากกินยัดโบกไป ไปขอข้าวฮ้อนนำแม่ตุ้ยไป กินยัดโบก ไป ไปตู้บ่ ได้ไปตู้มันสาย ซื้อไว้บ่ เฮ้ย ว้าย ตาม วิน อ่ะ ถอดเกิบลูก ถอดเกิบ ค่อยได้หามเด้อ ไปก่อนลูก ก่อน เจ้าขึ้นก่อนไป เดี๋ยวให้แม่เราจะจับน้องวินมา
บ่
ค่อยๆ วิน ค่อยๆ อุ้ย บ่ถอดแล้วเกิบเฒ่าเอ้ยเนาะ
นั่งลง นั่งลง
ใช้ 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 อ้าว ตุ้ย ได้มาแล้ว กะสิย่อไป วิน แซ่บบ่วิน ตะเว็นตกดินเนี่ย เออ บานได้ลูก บานตีนนะลูก บานตีน นั่งลง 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 โดย เอาเข้า โดย
กินยัดโบก
ยัดโบกบ่ โอเค
ยัดโบกมาแล้ว โอ้ ยัดโบก ยัดด้วย ยัด ยัด
ถามป้าลุงดู ป้าลุงเคยกินบ่ยัดโบก
แม่ยิ่งเห็นในโทรศัพท์
เห็นในโทรศัพท์ แบบนี้บ่ เบิ่งดู ให้ป้าลุงไง ให้ป้าลุง ป้าลุงยัดโบกนี่ ย่าเฮ็ดให้ป้าลุงเบิ่งดูหะ เฮ็ดได้ยัดโบกนะ ให้ป้าลุงเบิ่งนำแน่
ใช่เลย
ใช่ ยังบ่เห็นเลย อ๋อ ตะ ยัดได้เฮ็ดได้บัดนี้
ใช่แล้ว
แนวน้อยก็อยากกินว่ามัน อ๋อ ยัดหลายดิ ป้าลุงเอ้ยเนาะ ยัดเข้า ยัดเข้า เอ้า เอ้ยนิวอยู่ตางล่างแม่นบ่
บ่ เอ้ยนิวกิน แม่ยิ่งเห็นดูแล้วขับรถไฟฟ้ามา
ไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วขับรถไฟฟ้าไป บ่แม่นมา
มา
แซ่บบ่ บอกป้าลุงดู เฮ็ดเยี่ยมดู หวานเจี๊ยบ บอกป้าลุงดู
เจี๊ยบ
เจี๊ยบบ่ได้ไหม เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
ดินบ่ดู หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ไม่สิบอกไปซั่น คอจะมันขึ้นเอ็น
เอ็นคอ
เว้าดู เว้า
เหมือนมันตลอดเลย
เว้าก็ไปก็มา เออ เจ็บไปแหละ ก็เจ็บไปแหละพี่เอ้ย อ๋อ
โอ้ เก่ง
อุ้ย แบบนั้นน่ะ ป้าลุงอยากกินน่ะ โอ้ ฟินเลย
แซ่บ
ฟินเลย ป้าลุงบอกว่างามเด้อนี่เด้อ ชุดเด้อ สีสดใส ป้าลุงว่า บ่แม่นเป็นเสื้อผู้ชายเด้อ เจ้าบ่ต้องอายเด้อ <laughs> เพิ่นว่าหมู่เว้านำหมู่เฮียน
แค่มันสีแดงซื่อติ
สีสดใสงามนะ
แซ่บบ่ นี่ให้น้องชิมดู
ให้วินชิมดูดิ
เยี่ยม แซ่บกว่าทุเรียนนี่เนาะ
กินมีแต่ทุเรียน
กินอะไรนะ
กินมีแต่ทุเรียน ทุเรียนมีแต่กิน
แต่ละคน
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เจ็บ บอกน้อยๆ นี่ยังมีแต่เจ็บ เจ็บอย่างเดียว เออ เจ็บเลย
เยี่ยม
หวานเจี๊ยบ เจ็บ หวาน หวาน มันหนักสิเจ็บมันได้นี่น่ะ มันเหี่ยเลยวิน เอาเดืองๆ มันลง มันแข็งอยู่เลยเดืองๆ มัน
หมักม่วงนี่มานานแล้วนะ แข็งกรอบนอกนุ่มในเขาว่าอยู่
ยัดโบก ป้าลุงไว้กินแม่ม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  ມາຫຍັງອັນນີ້ ທຸລຽນບໍ່ນີ້? ຮະ? ທຸລຽນບໍ່? ໝາກຫຍັງ? ຫວານບໍ່ດູ? ຫວານ.
ຫວານຈຽບ.
ເວົ້າແຕ່ເຈັບນະ ຫວານກ່ອນ. ມາ.
ຫວານເຈົ້າ ຫວານ.
ຫວານຈຽບ. ຫວານ. ຫວານ
ບອກນ້ອງໄອລິນ ຫວານຈຽບ ຈາກວິນ.
ຫວານຫຍັງ?
ເຈັບ ມັນວ່າ
ຈຽບ.
ຫຍ້ານຳງົວ ມັນຫວານຈຽບເລີຍ ຫຍ້ານຳງົວ.
ຫວານຢູ່ບໍ່ເຈົ້ານະລູກ?
ຫວານ.
ຫວານຢູ່ ຫວານຢູ່ ຂໍຊິມ
ຫວານຈຽບ.
ເອົາເວົ້າເລື່ອງຫຳ
ເຈັບ
ເຈັບ <laughs> ແຕ່ມັນສົມບໍ່ກິນດອກເນາະວິນ.
ຫວານແມ່ນ້ຳ ຢ້ຽມ.
ແຊບ
ແຊບ ແຊບ.
ເອີ້ນປ້າລຸງດູ ມາເດີ ເອີ້ນປ້າລຸງ ກິນໝາກມ່ວງນຳວິນເດີ ໃກ້ຊິເບິດແລ້ວເດີ ບອກປ້າລຸງເດີ.
ແຊບໆເດີ.
ບອກໃຫ້ປ້າລຸງມາດຳນາຊ່ອຍຢູ່ ຊິໃຫ້ອັນວິນເນີສຸກໝາກມ່ວງຖ້ານີ້ເນາະລິນ.
ເອົາມ່ວງບ່າຍເຂົ້າ
ເອົາມ່ວງອັນນັ້ນຍັດໂບກນະ.
ຫວານຈຽບ.
ນີ້ຍັງຢູ່ ຂຶ້ນມາແຕ່ດຳນາເມື່ອຍັດໂບກສູ່ປ້າລຸງກິນເນາະວິນ.
ຢ່າຖິ້ມ
ຢ່າຖິ້ມ
ມາພີ່ ມາໃຫ້ປ້າ.
ໝົດແລ້ວ. ໝົດແລ້ວ.
ອ່ະ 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 ອ່ະ
ກິນເບິດໂບກໜຶ່ງເລີຍ.
ໂບກຊອງຫັ້ນນະ.
ເອົາພີ່ອ້າຍເອົາ.
ຍັດ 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 ຍັດໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແດ່ ເຮັດແບບນີ້ເດີປ້າລຸງເດີ ຍັດໂບກເດີ ຄືນ້ອງເຊີນີ້ເດີ.
ເພາະວ່າມັນຜະສົມກັນຈັກປ່ານີ້ ຍາດໝາກມ່ວງ ຍາດໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງຄຳກັບໝາກມ່ວງໂຊເກີດພ້ອມກັນ
ນຳກັນ ສອງສາຍພັນ
ເປັນຄືໂຊແນ່.
ໄດ້ ອ່ະ ໃສ່ເບິ່ງດູ ໃສ່ເບິ່ງດູ ຫາກຫວານຢູ່ເນາະ. ອໍ ວິນເອົາບໍ່ ຄືນ້ອງ ຄືເອື້ອຍເຊີນີ້ວິນ. ບ້າ ມອມ ເອົາໃຫ້ມັນຖືກໝາກມ່ວງກ່ອນດູເອີຍ.
ຫວານຈຽບເລີຍ.
ອອກມາກ່ອນ ຕົວນີ້ມາ ອອກ ມັນບໍ່ຖືກໝາກມ່ວງ ອອກມາກ່ອນ ມາ ມາໃຫ້ເຈັບໆ ເຈັບໆ ເອົາກິນຕົວນີ້ ບີບໆກ່ອນ ບີບໆກ່ອນ. ເອົາຍັງໃຫ້ນະ ໃບມະຂາມນັ້ນນະ ແຊບ ຢ້ຽມເລີຍ. ມາປ້າລຸງ ຫວານຈຽບ ໃສ່ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງຄັກແດ່ ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງຄັກແດ່.
ເບິດແລ້ວ ແມ່ເຮົາເບິດແລ້ວ
ເບິດແລ້ວ. ໃສ່ຍັງບີບໆ ຍັງບີບໆຊິ ບີບໆຊິ ມັນຈຶ່ງຖືກໝາກມ່ວງຄັກໆ. ນີ້ໆ ຢາກໃສ່ນຳບໍ່ຫາມນີ້ ຢາກໃສ່ນຳບໍ່? ເຈົ້າຢາກໃສ່ເຂົ້ານຳບໍ່? ເອີ ໃສ່ເຂົ້ານຳ ໂອເຄ. ເອົາເຂົ້າຍັດໃສ່ໃຫ້ນ້ອງແດ່.
ເອີ ຍັດບໍ່?
ຍັດ <laughs> ຍັດ ນ້ອງກໍວ່າຍັດ. ເອີ ຍັດບໍ່ວິນ? ຍັດ ຍັດເຂົ້າບໍ່? ຍັດຂ້າ ເອີ ຍັດໂບກ.
ຈ້າ.
ຜູ້ເຫັນຕິບເຂົ້າເລີຍ ຍັດໂບກ. ບອກດູ ບອກປ້າລຸງດູ ຍັດໂບກ ປ້າລຸງ ມາກິນນຳວິນເດີ.
น่ะ มาเก็บไปเด้อ ห้ามเก็บใส่ตะกร้าเด้อ ห้ามมันเหี่ย ญาติเอานำงัวป้าลุงเอ้ยเนาะ ไล่นำงัว งัวกะสู้นำ งัวกินนำ วิน จ้าก่อน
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 บีบเด้อ
จ้า เออ บีบ บีบ บีบ
บีบ
ชิมเบิ่งมานี่ เพิ่งยังนี่
บีบ บีบ บีบแล้วก็กิน บีบ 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 บีบด้วย บีบด้วย เจ็บปะ
เฮ็ดตกใจเลย เฮ็ดแล้วกะ เปียกไปเลย สุกไอ้นี่วะ
วิน วิน
เยี่ยม <coughs> เลิกโรงเรียนมากินมะม่วงยัดโบกนำแม่ตุ้ยกันแล้ว แล้วแลง อ้า จะจุ่มน้ำ โอ้ย เวรหน่อยมึงเอ้ยเนาะ ไปใช้มานี่มา นี่มาเก็บใส่กระต่ายให้แม่หน่อยลูก อ่ะ มันเหี่ยลูก อ่ะ เก็บใส่กระต่ายหน่อยลูก เบิดละ เออ อู้ เบิดสองโบกเลยตุ้ย อู้ เก่งถือหัวอิน <laughs> เก่งไปถือหัวอินเลย <laughs> คือว่ากินข้าวปุ้นมาแล้ว เสร็จแล้วมันแซ่บ อ๋อ ยัดโบก
แป้งมันใช่
อย่านั่งนี่ ลุก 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 วินเอาอีกบ่วิน
มื้อหน้าสิพาไปต่อยม่วงซอกูดีเนี่ย ม่วงนี่มันบ่อยากคักปานใด
มันเป็นเนื้อแข็งเนาะ เนื้อแข็งอันนี้ แนวอันเข่านะ น้องวินบ่คายเลย คือน้องเชอเฮ็ดนี่ คือบ่ลองให้พี่เดียนนะไปขุดอ่างอันนั้นให้แน่ซะ
น้อง
โอ้ เรามาขอข้าวกิน เมือได้เนาะ อะไรข้าวได้
แม่ แม่ แม่
เป็นยังวินเอาอีกบ่วิน ย่านะบ่ เฮ็ดอีอื้อน้องแอม บ่ได้อื้อน้องแอม ให้กินบ่ถิ่มกาบมันดิ นิวมาได้สายดอก เอิ้นถามนิวดู เอิ้นนิวมายัดโบกมันกันดู นิวเอ้ย มาได้สายถามเอ้ยอยู่ เก็บไว้ไว้กระโถนั่งน้องแล้วลูก ไปไปไป เมือจ้ะปะ ค่ำเลยปะ เมือบ่ เมือนอนนำป้าบ่ เมือนอนนำป้าบ่ เมือนอนไวแล้ว ตื่นเช้า นี่มื้อนี้ไอ้ก้าวไปบ่ ไอ้ก้าวไปเฮียนอยู่บ่ ລົ້ມໄໝຫະ? ກິນຍາມນີ້ເດີ້. ໄປຊະປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ລາປ້າລຸງຕອນຄ່ຳໆກ່ອນ ພ້ອມກັບໝາກມ່ວງ. ໄປສູບໝາກມ່ວງຍັດກັບງົວ. ຕຸ້ຍຕົ້ມຂຽດບໍ່?
ຕົ້ມຂຽດຫອມໃຫ້ຢູ່ຕິ.
ກິນໂລດຂຽດກົບ. ໄປຊະ ລາປ້າລຸງສ່ຳນີ້ເດີ້ເນາະ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ລາແລ້ວ ສະບາຍດີເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ. ຄານມາ.
ຄານມາ.
ມາ ງັດໂບກ. ເອົ
າ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີຕຸ້ຍ. ໄປໄປ ລາແລ້ວເດີ້ຈ້າ.
ບາຍບາຍ ເມືອປະ.
ປະ ເມືອປະ.
ໃຊ້ເກັບມາແມ່ຖົງຢາງ.
ປະເຮີ້ຍ ທຳຊິເມືອໄດ້ດີເດ້ ປະ ປະ. ປະ ປະ.